ครับตู้เซฟอิเล็กทรอนิกส์ Hotel Safe นะครับรุ่น ยี่สิบสาม เอส เอ็ม นะครับเป็นยี่ห้อของ World Safe นะครับเป็นตู้เซฟที่ใช้ในโรงแรมนะครับสำหรับให้แขกที่มาพักนะครับเก็บของมีค่านะครับการใช้งานนะครับใช้ได้ทั้งบัตรที่มีแถบแม่เหล็กนะครับหรือว่าจะใช้เป็นรหัสเลขนะครับ สี่ถึงหก หลักนะครับเป็นตู้เซฟโรงแรมนะครับที่รุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับและใช้กันแพร่หลายนะครับในโรงแรมระดับ ห้าถึงเจ็ด ดาวเลยนะครับ ขนาดภายนอกนะครับความกว้างอยู่ที่ สี่สิบจุดห้า เซนติเมตรนะครับความลึกอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะครับมาที่ขนาดภายในนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับความลึกอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตรความสูงอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับน้ำหนักก็ สิบเจ็ด กิโลนะครับ ครับคุณสมบัติของตู้เซฟนะครับตัวนี้ก็เปิดปิดด้วยระบบล็อกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สามถึงหก ตัวเลขนะครับแล้วก็สามารถใช้บัตรที่มีแถบแม่เหล็กนะครับหรือพวก เอ ที เอ็ม นะครับหรือบัตรเครดิตนะครับแล้วก็แผงวงจรนะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็ผ่านมาตรฐานนะครับ เอ ไอ ดี ของสหรัฐอเมริกานะครับสามารถ นะครับ ยึด ตู้นะครับกับผนังได้นะครับทั้งพื้นทั้งผนังสามารถยึดได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับเป็น ซี อี ยู นะครับสำหรับเปิดตู้หรือว่าพิมพ์บันทึกการใช้งานย้อนหลังร้อยรายการนะครับแล้วก็มีกุญแจสำรองนะครับฉุกเฉินนะครับในกรณีที่ตู้มีปัญหานะครับหรือแบตเตอรี่หมดนะครับแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดที่อยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตู้เซฟที่เปิดปิดด้วย รหัสนะครับ สามถึงหก หลักนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดปิดให้ดูนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราลองตั้งที่สี่หลักนะครับแล้วก็กดล็อก นะครับตู้ก็ล็อกนะครับถ้าเราจะเปิดก็กด หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแค่นี้นะครับขึ้นคำว่า Open ก็สามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับ สำหรับการใช้งาน บัตรที่มีแถบแม่เหล็กนะครับในการล็อกนะครับเราก็หยิบบัตรอะไรก็ได้ครับที่มีแถบแม่เหล็กนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ แงนนะครับ ตัวตัวที่มีแถบแม่เหล็กนะครับเข้าไปในร่องนี้นะครับ ค่อยๆลูดช้าๆนะครับ แค่นี้ครับจะขึ้นคำว่า close นะครับถ้าเราต้องการเปิดเราก็หยิบบัตรใบเดียวกันนะครับ ทำการเปิด ถ้าบัตรอื่นก็ใช้ไม่ได้นะครับค่อยๆลูดช้าๆนะครับแค่นี้แหละครับ ครับในกรณีที่เราต้องการเปิดตู้ฉุกเฉินนะครับหรือแบตเตอรี่หมดนะครับเราสามารถใช้กุญแจสำรองนะครับที่เขามีมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่เออเป็นกุญแจสำรองนะครับต้องทำการเปิดตัวนี้นะครับใช้บล็อกนะครับหกเหลี่ยมนะครับ ขันเขาตัวอุปกรณ์พวกนี้เขาจะมีมาให้ในในตู้นะครับ ขันออกนะครับเราก็จะเจอช่องกุญแจ หมดนะครับเราก็ใช้กุญแจฉุกเฉินนะครับเปิดเข้ามาได้เลยนะครับ พอเราเปิดเสร็จนะครับ เราก็ต้องมาทำการรีเซ็ตนะครับเราก็ มาที่สวิตช์นะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ปิดนะครับแล้วก็เปิดขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วเราก็มา ตั้งรหัสใหม่ได้เลยนะครับ นะฮะสลักสลักเขาก็จะหุบเข้าไปนะครับจากนั้นเราก็มาตั้ง นะครับรหัสได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ล็อกใช้งานได้ปกติครับ ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะฮะ Leeco Taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด แปด ห้า แปด ห้า แปด ครับหรือทาง ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ พิมพ์คำว่า Safe House นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอบคุณมากครับ